สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาตอนเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในแปลงผักนะคะเมื่อวันก่อนนะคะที่ไปซื้อดอกไม้มานะคะ ก็มีส่วนหนึ่งนะคะ อยากจะเอามาปลูกในแปลงผักนะคะ ก็จะมีในนี้เลยค่ะที่อยู่ในรถเข็นเนี่ยนะคะ ก็จะมีต้นบลูซาเวียนะคะ แล้วก็ผีเสื้อนะคะเหตุผลนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะนี่เลยค่ะข้าวโพดด้านหลังเนี่ยนะคะกำลังออกดอกนะคะ แล้วก็เลยอยากจะปลูกดอกไม้นะคะ ที่เรียกผึ้งเข้ามาในสวนนะคะ ก็ต้องเป็นดอกไม้ที่มีน้ำหวานเยอะๆเนี่ยค่ะ แล้วก็สีสดใสอย่างเงี้ยนะคะผึ้งก็จะเลยเข้ามานะคะ แล้วก็จะช่วยผสมเกสรข้าวโพดไปในตัวด้วยนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วนะคะข้าวโพดฟันหลอค่ะ ก็คือไม่อาจจะไม่ได้ถูกการผสมเกสรเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะให้ผึ้งเข้ามานะคะช่วยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะแปลงที่จะปลูกนะคะ ตอนนี้มีต้นดาวเรืองฝรั่งเศสอยู่แล้วนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะ ท่อน้ำตรงนี้เขาหักนะคะ เดี๋ยวซ่อมก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ข้องอนะคะ แล้วก็ตัดอันใหม่ใส่นะคะ แล้วก็ใส่ข้อต่อตรงนะคะ นี่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะคะ ดูเหงื่อสิคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะต้นบลูซาเวียนะคะ ดอกเขาตอนบานก็จะน่ารักค่ะ มีตรงนี้บานนิดนึง เดี๋ยวให้ดูตอนบาน นี่ค่ะ ตอนบานก็จะมีสีม่วงเข้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีต้นผีเสื้อนะคะ ซึ่งปลูกทั่วไปอยู่แล้วนะคะ ต้นนี้ทานได้นะคะ นี่ค่ะ มีดอกแวววิเชียรด้วยนะคะ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนค่ะไม่ได้จะเอาลงตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังที่จะปลูกยังไม่พร้อมนะคะ ก็เลยฝากไว้ตรงนี้เพราะผึ้งก็ชอบค่ะ เนี่ยค่ะ ฝักมาแล้วค่ะ คราวที่แล้วไม่ได้ผสมเกสรนะคะ ครั้งนี้ตั้งใจมากค่ะ อยากให้ผึ้งมาช่วยนะคะ ปลูกไว้เมื่อวันที่ 9 นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ปลูกดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ